สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้
ไว้สารปลอดสาร
วันนี้พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศของการ ขึ้นรถผักนะครับ เพื่อไปส่งที่ตลาด ตลาดคลองเตยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างบนนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง นะครับ อ่าเนี่ยข้างบนข้างบนขอดูหน่อยว่ามีอะไรบ้างนะครับ
สารพัด
อันนี้คือ ภาพสภาพผักข้างบนนะครับ
การทงการทูล
อ่ามีได้ขายหมด
จบเจ้าผักไฮโด
ไปไปขายที่ตลาดคลองเตย อุดไปถึงโน่นเท่าไหร่นะ
สองทุ่ม
ออกจากนี่เดี๋ยว
ออกจากนี่ก็ประมาณห้าโมง
อ่านี่ห้าโมง
ถ้าออกจากโรมก็บ่ายโมง
ออกจากลมสักบ่ายโมงไปถึงโน่นห้าทุ่ม
สองทุ่ม
อ่าสองทุ่ม สุดลงผักเสร็จก็กลับเลยหรือนอนก่อน
นอน
นอนก่อนแล้วค่อยกลับเช้า
เช้า
เช้าเราก็มีของกลับมาด้วยใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
อืม
มี
อ่าอันนี้
มีเก็บตะกร้าป่าใส่มะเขือนะกลับมา
อืมอืม อันนี้คือชีวิตของการส่งผักนะครับ ของอำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ คือเราเว้นวันวิ่งอยู่ใช่ไหม
เป็นวันวิ่ง
อ่ะเว้นวันวิ่ง แล้วสภาพตอนนี้เป็นไงบ้างเรื่องตลาดเรื่องราคาเรื่องแม่
โอ้ตลาดเดี๋ยวนี้เงียบเชียบครับ
เนาะ
ขายยากหน่อย
อืม
เพราะว่า
ปัญหาคือมาจากโควิด
มาจากโควิดนี่แหละ
อืม
ปัญหาคือโควิดมาเลยก็เลยซบเซาตลาด
อืม
ไม่ค่อยคึกคืนเหมือนเมื่อก่อน
ดูเราคาดว่าจะฟื้นประมาณไหน
กันนู่นแล้วโควิด เรียบร้อยแล้วนะมั่ง มันอยู่ที่รัฐบาลไง
เนาะ อืม อ่าฝากถึงรัฐบาลได้ไม่เป็นไรอยากให้เขาเขาแก้แบบไหน
แก้เรื่องโควิดนะให้หายหมดไปทั่วประเทศไวๆ
อ่ะ อ่า
เศรษฐกิจจะได้ดีขึ้นไวๆผักจะได้ขายง่ายๆแม่ค้าได้มาซื้อง่ายๆไง
อืมอันนี้ จะให้จะให้เขาแก้แบบไหนพอเสนอแนะได้ไหม แนะรัฐบาลนิดนึง <laughs> แนะได้นะแนะได้แนะได้เผื่อเขา
ก็ไม่รู้จะแนะยังไงก็ก็เห็นเห็นกันอยู่ทุกวันไง
อ่า อืม
แต่ทำให้มันดีขึ้นมา
อ่าถือว่าถือว่ามันเป็นเอ่อเรื่องของทั่วโลกก็แล้วกัน
ทั่วโลกไง
ทั่วโลกมันไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย นะครับอันนี้อันนี้ เราแลกเปลี่ยนกันเฉยๆนะเราไม่ได้ว่าใครนะครับอ่าเราคุย
ครับครับ
ในภาพทางโลกนะครับ ว่ามันเป็นแบบนี้มันก็ต้องเป็นไปตามสภาพของ โลกนะครับ ให้ดูนะครับ
คือคนซื้อก็มาซื้อยากหน่อยเพราะว่าโควิดมันระบาดไงก็เลย
เขาเขา
ขายไม่ค่อยดี
เขาเข้ามายากเขาไม่อยากเข้าใช่ไหม
เขาไม่อยากเข้านี่เนี่ยเพราะโควิดมันเยอะ
<laughs> เขาไม่เขาไม่อยากเข้ามาเขาไม่อยากเข้าอืม
<laughs> ขายยาก ขายไม่คล่องเลย เศรษฐกิจเลยแย่ลงมาย่ำแย่หน่อย
เขาไม่อยากเข้ามาในตลาดเลยว่างั้นเถอะใช่ไหมนอกนอกจากจำเป็นเหรอ
ไปวันก็ขายสองวัน
เออลากลากไปหนึ่งวันขายสองวันหมดอันนี้อันนี้คือปัญหาจริงๆนะครับท่านผู้ชมท่านใดที่ชมอยู่แล้วหัวอกที่เป็นแม่ค้าขายผักอันนี้นี่น่าจะรู้ได้อยู่แล้วสำหรับคนที่วิ่งอยู่ประจำนะครับ อันนี้นำคลิปมา
ค้านี่ก็นั่งหลับกันเป็นแถวหมดเนี่ยแต่ละร้าน
เออ อันนี้นำเรื่องราวของการ ส่งผักนะครับไม่ว่าจะเป็นไฮโดก็มีนะครับท่านผู้ชมผักไฮโดก้านทูน ในกล่องนั่นอะไรไฮโดใช่ไหม
ไฮโดไฮ
อ่าไฮโด
ไฮโดก็ต้องอัดน้ำแข็งไปมันก็มันก็
อัด อืมต้องอัดน้ำแข็งไปเพราะว่าเขาไม่ใช่ห้องเย็น นะครับอย่างที่ฟาร์มห้องภัทรวดีไฮโดรฟาร์มเป็นตู้ห้องเย็นนะครับ อันนี้เขาต้องไปใส่น้ำแข็งเพื่อ ให้ไปถึงโน่นแล้วจะได้ไม่เหี่ยวตอนนี้คือรอยอดฟักใช่ไหม
ยอดฟักแมว
อ่ายอดฟักแมวมะละหวานนะครับยอดมะละหวานนะครับกับลูกมีลูกไหม
มีลูกอยู่ล่าง
อ่าลูก
ลูกมะละหวานอยู่ล่างขึ้นไปแล้ว
อ๋อเอาเอามาแล้วใช่ไหม
มาแล้ว
เหลือยอดอย่างเดียวอ่า
รอยอดอย่างเดียว
ตอนนี้ท่านผู้ชมให้ชมสภาพบรรยากาศยอดยอดคืออันนี้นะครับยอดฟักแมวยอดมะละหวานคือตัวนี้นะ เดี๋ยวรออีกเจ้าหนึ่งนะครับ อ้าวขอบคุณพี่อุ๊ดนะครับคนขับรถ
ครับผมครับ
ขับรถไปส่งผักให้ข้อมูล
ครับครับ
เกี่ยวกับการส่งผักอ่ะปิดได้ทีนี้รอ รอดูยอด
ว่าจะมามีมาหรือเปล่าเขาว่าจะเก็บไม่รู้จะเก็บมาหรือเปล่านะ
อ่ะ เดี๋ยวรอยอดมะละหวานอีกแท็กหนึ่งนะครับ อ่ะโอเคแค่นี้ก่อนครับ นี่คือการปิดใส่แล้วก็จะต้องมาปิดผ้าคลุมนะครับตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวรอยอดมะละหวานก่อนยอดฟักแมวก่อน อ่ะท่านผู้ชมครับเดี๋ยว ปรากฏว่าอ่ายอด ยอดมะละหวานยอดฟักแมวไม่มานะครับก็เลยต้องปิดแล้วก็เพื่อจะเดินทาง ไปไปเอาผักที่ลมสักอีกใช่ไหมวะ
เอาที่ลมจากอีกผักเอากระหลำลุยมะเขือ
อ่า เอากระหล่ำลุยมะเขือที่ตลาดอ่าเสียงอดิศรนะครับตลาดผัก เพื่อจะขึ้นให้เต็ม
สอนลมจาก
นะครับให้เต็มลำเต็มลำนี่ประมาณกี่ตันนะโอ๊ต
สามตัน
ประมาณสามตันนะครับวิ่งไปนี่สามตันนะครับมันทุกแบบสามตันนะครับโชค ล้อรถต้องเป็นกระทะบรรทุก แหนบก็ต้องค่อนข้างจะหนานะครับหนาแบบเยอะมากนะครับ ต้องหนาแบบ รองรับน้ำหนักสามตันวิ่งเร็วได้นะครับ ความเร็วก็จะประมาณร้อยใช่ไหม ร้อยหรือเก้าสิบวิ่ง
ร้อย
ร้อยความเร็วร้อยหนึ่ง แล้วก็โชครับรับน้ำหนักสามตันนะครับเวลาวิ่งเร็วแล้วเวลาตกหลุมอะไรเนี่ยเขาจะรับน้ำหนักได้ จะไม่เหวี่ยงรถนะครับก็ถือว่าปลอดภัยนะครับ เพราะว่าเราต้อง เสริมทั้งแหนบทั้งล้อรถบรรทุกนะครับ
ว่ามันหกเกียร์วิ่งเก้าสิบไม่ได้อีก รถหนักอะ
รถรถหกเกียร์ หกเกียร์ วิ่งเกียร์หกด้วยเหรอ
วิ่งดิ
อ๋อถ้าไม่งั้นมันจะเสียใช่ไหม ถ้าถ้าวิ่งแต่ห้ามันก็จะเคยตัวอีกเหรอ
มันก็เคยตัว
<laughs> ต้องวิ่งให้หมดเกียร์
ต้องให้ครบเกียร์
ให้ครบเกียร์แล้วก็ความเร็วก็ต้องร้อยหนึ่งนะครับ
ร้อยนึงขึ้นน่ะ
อ่าถ้าถ้าต่ำ
ถ้ารถป่านี่ก็แปดสิบเก้าสิบเกียร์หก
อืมอืม อันนี้เราดูคลิปเราได้ความรู้เรื่องรถด้วยนะครับท่านผู้ชม เรื่องรถด้วยนะครับว่าการขับรถหกเกียร์จะต้องขับ ยังไงแบบไหนนะครับความเร็วเท่าไหร่นะครับอันนี้ถือว่าเป็นความรู้ ให้ท่านผู้ชมก็แล้วกันนะครับในคลิปนี้
รถหนักมันจะมาวิ่งเก้าสิบไม่ได้ไงเกียร์หก แต่รถเบาก็ได้รถเปล่าอะ
รถ รถตู้เย็นที่บ้านก็ถ้าวิ่งเกียร์ห้าจะต้องให้ได้ร้อยกว่าถ้าไม่ได้ก็ต้องถอยลงมา เพราะว่าน้ำหนักมันนะ
รอบมันไม่ได้เลย
อ่า
เกียร์พัง
อืม อันนี้คือความรู้เกี่ยวกับ การขับ ขับรถนะครับอันนี้เขาจะต้องไปขึ้นที่ตลาด เสียงอดิศรนะครับตลาดผักลมสักถือว่าเป็นตลาดใหญ่อีกที่หนึ่ง ไปขึ้นเพื่อจะให้ได้น้ำหนักสามตันนะครับความสูง แบบให้คุ้มค่ากับการวิ่งนั่นแหละแต่ถ้าได้น้อยไปมันก็ไม่คุ้มกับการวิ่งนะครับ ไปก็เท่าแก่ก็ไปขายเองนะครับ ลูกน้องไม่อยู่นะครับไปบ้านสงกรานต์ยังไม่กลับ นะครับเท่าแก่ก็เลยต้องไปขายเองนะครับ อ่าโอเคครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ
ครับผม ครับครับผม
แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องภัทรวดีไฮโดรฟาร์มชาแนลช่องนาดีพรหมประศรีฝากท่านผู้ชมด้วย
ครับ
นะครับอ้าวคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าอ่าอ่า
ครับสวัสดีครับครับ